ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม Deltarket ครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาโปรโมทเซิร์ฟที่ชื่อว่า tz-network นั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่สามารถเล่นได้ทั้ง Bedrock Edition และ Java Edition เลยนะครับโอเคและเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างจะมีโซนกี่โซนและจะมี command อะไรเจ๋งๆบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆให้เราเนี่ยเล่นกันบ้างนะครับ Let's go อันดับแรกเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นการแบบว่าที่เซิร์ฟเนี่ยเขายินดีต้อนรับเรานะครับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับผมของทาง tz-network นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องอ่านก่อนนะครับโอเคเราก็กดเข้าไปนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เรามาหน้านี้ได้แล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นั่นเองนะครับนี่พอเรากดมาแล้วเนี่ยก็จะโชว์อีโมจิที่เราสามารถใช้ได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับซึ่งมีเยอะมากอะผมบอกเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องอ่านนะครับมาเรามาอ่านกันเลยดีกว่านะครับข้อที่หนึ่งฉันจะต้องยอมรับกฎและนโยบายต่างๆและจะต้องปฏิบัติตามนะครับอันดับที่สองฉันจะเป็นสมาชิกที่ดีและไม่ทำตัว toxic นะครับอันดับที่สาม Discord นี้เนี่ยจะเป็น Discord สาธารณะเพราะฉะนั้นห้ามทำตัวเป็นเจ้าของนะครับอันดับที่สี่การตัดสินใจของแอดมินนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดอันดับที่ห้าก่อนจะ Verify เนี่ยโปรดอ่านเนื้อหาทุกบรรทัดนะครับพอเราอ่านตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยกดคำว่าฉันได้ยอมรับและก็อ่านทั้งหมดแล้วนะครับกดส่งไปได้เลยหลังจากที่เราส่งมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับว่าวิธีเข้าเซิร์ฟเนี่ยจะเข้ายังไงนะครับอ่านี่นะครับเขาก็จะแบบว่าบอกอยู่นะครับว่าเซิร์ฟเนี่ยเราจะต้องทำยังไงจะต้องทำยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับผมมาก่อนกด Verify เนี่ยกรุณาเปลี่ยนชื่อโดยทับ nick แล้วก็ชื่อของเรานะครับหรือว่าแก้ไขโปรไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ Discord ให้ตรงกับชื่อในเกมนะครับทุกตัวอักษรเลยหากชื่อเนี่ยมีการเว้นวรรคเช่นคำว่า Del นะครับแล้วก็เว้นวรรค Deltarket นะครับก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นไอ้นี้นะครับเป็นแบบว่า Del แล้วก็มีขีดแล้วก็ Target ประมาณนี้นะครับผมถ้าหากมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อก่อนกดเนี่ยแอดมินเนี่ยจะถือว่าคุณไม่ได้อ่านกฎนะครับแล้วก็ข้อความนี้ก่อนจะ Verify เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่มีการแก้ไขใดๆให้ทุกกรณีนะครับผมโอเคนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปนะครับตรงนี้หาแอคตัวเองให้เจอนะครับสมมุติตรงนี้เป็นแอคผมไม่ใช่สมมุตินี่คือแอคผมนะครับให้เราเนี่ยกดคลิกซ้ายเข้าไปแล้วก็กดตรงดินสอตรงนี้ที่คำเขียนว่าคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นั่นเองนะครับหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วมันจะมีให้เลือกว่าแก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรือว่าแก้ไขโปรไฟล์ผู้ใช้นะครับแก้ไขโปรไฟล์ผู้ใช้คือแก้ไขโปรไฟล์หลักของเราแต่ว่าแก้ไขเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นแก้ไขชื่อในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นนะครับเรากดเข้าไปในคำว่าแก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับชื่อเล่นเนี่ยจากชื่อของผมเป็นเดลเองใช่ไหมให้เราเนี่ยพิมพ์เป็นชื่อในเกมนะครับนี่ชื่อในเกมของผมก็คือ Deltarket ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อในเกมของเรานะครับพอเราพิมพ์ชื่อในเกมของเราเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับให้เราเนี่ย แบบว่าเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่ามันคือชื่อที่ถูกต้องในเกมแล้ว หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปที่ช่อง Verify นั่นเองนะครับ หลังจากที่เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ ผมแนะนำทุกคนให้อ่านกฎทุกกฎก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเนี่ยจะต้องมานั่งอ่านกฎตั้งแต่กฎอันแรกจนถึงอันสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลาดกฎบางกฎไปเราอาจจะทำให้เราโดนแบนได้นะครับ เมื่อเราอ่านกฎครบทุกอันแล้วเนี่ยเราสามารถกด Verify ได้เลยนะครับพอเรากด Verify เนี่ยเขาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ tz-network คุณเคยยืนยันตัวด้วย username Deltarket ประมาณนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ tz-network อ่ะทีนี้เราก็จะสามารถเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยในช่องแชทหรือว่าจะช่องเป็นการพูดคุยแบบว่าใช้เสียงได้นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นการพูดคุยของคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เราสามารถที่จะไปพูดคุยฮาๆแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าจะไปพูดคุยกันในเกมได้นะครับ โอเค อย่างต่อไปเราไปทัวร์ในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ Multiplayer และกดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้จะมี สอง ไอ พี ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ไอ พี แรกก็คือ playtcnetwork dot net นะครับ ซึ่งทั้ง สอง ไอ พี เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใน description หรือว่าใต้คลิปนั่นเองนะครับ อันดับที่ สอง ก็คือ join tc network dot net ซึ่ง สอง เซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสามารถกดในอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค เรากดจอยเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ และหลังจากที่เราเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วให้เรากด process ไปได้เลยนะครับ และเมื่อเราเข้าครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ว่า reg แล้วก็ password ของเรานะครับสองครั้งนะครับ จะเป็น password อะไรก็ได้นะ เป็นแล้วแต่เราเลย นี่เหมือนผมจะตั้งว่า password นะครับ แล้วก็ password นี่ให้เราพิมพ์ สอง ครั้งแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถยืนยันตัวตนของเราได้เรียบร้อยครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พิมพ์ว่า login ได้เลยนะครับ ตามนั้นก็ตามด้วยรหัสของเรานั่นเองนะครับผม และเมื่อเราพิมพ์รหัสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเล่นเซิร์ฟได้แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น top kill นะครับว่ามีใครฆ่าไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็น top parkour นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครยังไม่อยากไปเล่นในเซิร์ฟก่อนเราก็สามารถมา parkour ตรงนี้เล่นได้ โอ๊ย <laughs> มันหล่นเราก็สามารถมา parkour ตรงนี้เล่นได้นะครับ สมมุติแบบคุณรอเพื่อนอยู่ไม่ยังไม่อยากเข้าไปในประตูแบบว่ายังไม่อยากเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเราก็สามารถมา parkour รอเพื่อนก่อนก็ได้นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมขอ parkour แป๊บนึงนะ โอเคโอเคเอาเป็นว่ามัน parkour ได้นะครับผมอ่าและหลังจากที่เราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่เข็มทิศตรงนี้ แล้วให้เรากดเข้าไปใน Survival อันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีอันเดียวนะ อันอื่นเนี่ยเดี๋ยวตามมานะครับผม โอเค กดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วมันจะเขียนว่าเราเนี่ยจอยเซิร์ฟเวอร์เข้ามาแล้วนะครับ นี่ Deltarket จอยเซิร์ฟเวอร์เข้ามานะครับ ทุกคนสังเกตเห็นมุมขวาไหมครับ เขาเขียนว่าทับ อาร์ พี นะครับ ทับ อาร์ พี เพื่อเป็นการโหลด Resource Pack นั่นเอง อ่ะ หลังจากที่เราโหลด Resource Pack มาแล้วนะครับ ทีนี้สระของภาษาก็จะไม่ลอยครับผม โอเคครับทุกคน ก็ใครที่เข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมทับ อาร์ พี นะครับเนี่ยพิมพ์ทับ อาร์ พี ไปได้เลย เพียงแค่นี้สระทั้งไทยและอังกฤษก็จะไม่ลอยครับผม ทีนี้เราก็จะสามารถอ่านภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แถมสีต่างๆเนี่ยจะมองได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับผม โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมวันนี้เนี่ยเริ่มประมาณหนึ่งทุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกกิจกรรมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น mailbox นั่นเอง ก็จะเป็นรับของขวัญหรือรับเมลรับอะไรแบบว่าข้อความอะไรของผู้อื่นนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรวมวาร์ปผู้เล่นเมนูวาร์ปผู้เล่น วาร์ปผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบบ้านนะครับ เป็นวาร์ปของผู้เล่น โอ้สวยไปไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวาร์ปของผู้เล่นนั่นเองนะครับ เป็นวาร์ปของตรงนี้ที่ผมกดมาก็จะเป็นวาร์ปของผู้เล่นคนหนึ่งที่ได้สร้างบ้านเอาไว้นะครับ โอเค กดมาเอ่อเมนูออกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พอเรากลับจุดเกิดมาแล้วเนี่ย อย่างต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นตลาดซื้อขายของผู้เล่นนะครับ โซนเช่าตลาดอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่แล้วเขาตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งตลาดโลกของผู้เล่นนั่นเองนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นการใส่ชื่อใส่จำนวน ใส่เงินนะครับ แล้วก็ชื่อไอเทม แล้วก็ B เนี่ยคือ buy นะครับ แล้วก็วิธีตั้งร้านขายของ นี่คือวิธีตั้งร้านขายของนั่นเองนะครับ แล้วผมแบบว่าอ่านสลับกันโทษทีนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหากไม่สามารถซื้อของได้ให้พิมพ์คำนี้ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือลิฟต์ใช่ไหมอ๋อ ตรงนี้คือลิฟต์ครับ ตัวอย่างการสร้าง shop อ๋อ สวยงามนะครับ สวยงาม เออสวัสดีเพื่อน นายก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนเราใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ซื้อของต่างๆ นานานะครับ อ่า ซึ่งเขาตกแต่งมาสวยงามมาก ตรงนี้ผมชอบมาก ผมจะต้องเอาไปปรับใช้ในร้อยวันซะแล้ว คือสวยจริงครับทุกคน ดูนี่ดิ สวยมากนะครับ โห รวม shader ที่ผมใส่ไปเนี่ยสวยมากนะครับ เราไปดูอย่างต่อไปกันนะครับ อย่างต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ survival pass นะครับผม ก็จะมีแบบ survival pass ก็คงแบบว่าคล้ายๆแบบคล้ายๆ battle pass อะไรแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหากไม่อยากให้ใครว่ามาหาเราให้เราเนี่ยพิมพ์ว่าทับ ที พี toggle นะครับผม เอ่อเพื่อปิดการ ที พี นะครับ เราสามารถนั่งได้โดยการพิมพ์ทับ sit นะครับผม เอ้ยนั่งยังไงวะ ทับ sit ได้ด้วยเหรอ ทับ sit ปั๊บ อ้าว นั่งได้ครับ เฮ้ย น่ารักมาก โอเค นั่งได้ครับ นั่งได้ เซิร์ฟนี้ทำมาดีครับ เอ่อ แล้วก็อย่างต่อไปอันนี้เป็น ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูการเลือกอาชีพต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกเพศนะครับ เราสามารถคลิกขวาเข้าไปเพื่อเลือกอาชีพได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนักสำรวจค่าสมัครเนี่ย ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย Max Level สองร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นนักตีบวกของ อันนี้ก็จะเป็น Hunter นักขุด เอ่อ นัก craft อาวุธ สายฟาร์ม นักสร้างแล้วก็นักตกปลา นัก craft ของทั่วไป นักตัดต้นไม้ นักปรุงยา นักขุดเหมืองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อย่างต่อไปก็จะเป็นการเลือกเพศนั่นเองนะครับ อ่า สีฟ้าก็คือเพศชาย สีแดงไม่ระบุเพศ ส่วนสีชมพูคือเพศหญิงนะครับ อ่ะ อย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอลงมาตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้เข้าได้ไหมวะ เข้าได้ครับ เข้าได้ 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 อ่า ทุกคนสามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกาชาบล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่มี key ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เลยจะสุ่มกาชาไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น Daily Box นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น Extra Box นั่นเอง แต่ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลย แล้วก็อันนี้ดูกล่องสุ่มที่ผ่านๆมาก็จะเป็นประวัติการสุ่มนะครับ ว่าเราเนี่ยสุ่มได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซื้อกุญแจและกล่องสุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับ เป็นของฟรีนะครับ อันแรกเนี่ยจะฟรีทุกวันนะครับ ผมเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเปิดกล่องสุ่มได้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้อะไรจะเกลือไหมนะฮะ ฮึบฮึบฮึบโอเคครับผมได้อะไรเนี่ย ได้เงินมาสามร้อยนะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้อันนี้ ซึ่งถามว่าเกลือไหมก็ไม่ได้เกลือนะครับ เพราะได้เงินมาตั้งสามร้อยนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแลกเกลือนะครับ แลกเกลือคืออะไร อ๋อ แลกเกลือนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเกลือ อันนี้คือเกลือนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ถัดไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคน พื้นที่ถัดมาเนี่ย ตรงนี้ก็คือช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ เมนูช่างซ่อมคลิกได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยสองร้อยนะครับ ซ่อมของในมือคือราคาสองร้อย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซ่อมของทั้งตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเกราะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ราคา หนึ่งพันห้าร้อย มานาเนี่ยลบไปห้าร้อยนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ รับของฟรีต่างๆ เมนู ตรงนี้ก็จะเป็นของฟรีที่เราจะมารับได้นะครับผม ผมสามารถรับได้ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นดาบเหล็กนะครับ ทุกอย่างเป็นของที่เรารับได้หมดเลย อันนี้จะเป็น Protect ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถกดรับของไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถรับได้หมดเลย ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราจะสามารถรับได้ เช่นไม้เนี่ยเราสามารถรับได้ทุกๆครึ่งชั่วโมง ส่วนพวกดาบเราจะสามารถรับได้ทุกๆหนึ่งวัน เกาะก็ทุกๆหนึ่งวัน เออ torch เนี่ยจะเป็นทุกๆสามสิบนาทีนะครับ ส่วนอาหารเราจะรับได้ทุกๆห้านาที แล้วก็ส่วน protect เนี่ยจะรับได้ทุกๆหกวันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นธนาคาร ที ซี แห่งชาตินะครับ เมนูธนาคารคลิกได้เลย ตรงนี้จะเป็นฝากเงิน แล้วก็ตรงนี้เป็นถอนเงินนะครับ ประวัติการฝากและถอนนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น YouTube เหรอ อะไรคือ YouTube อะ เงื่อนไขสำหรับช่องที่ยังไม่ถึงพัน sub นะครับ เงื่อนไขคือต้องอัดคลิป ห้า นาทีขึ้นไป อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอยากได้รับยศ YouTube อะไรประมาณนี้หรือเปล่า เงื่อนไขสำหรับช่องที่ยังไม่ถึง หนึ่งพัน Subscribe เงื่อนไขคือต้องอัดคลิป ห้า นาทีขึ้นไป แล้วก็จะต้องทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้คลิปนะครับ เอ่อ ต้องให้ ไอ พี เซิร์ฟไว้ใต้คลิป หรือว่าใน description นั่นเอง แชร์คลิปลงกลุ่ม Face Minecraft สาม กลุ่ม เอ่อ ของที่คุณได้รับก็คือเงินจำนวน ห้าพัน บาท หรือว่าเงินในเกมนะ ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็แจกกุญแจสุ่มกาชานะครับ แล้วก็เซตอุปกรณ์ของยูทูบเบอร์นะครับ เงื่อนไขสำหรับช่องที่เกิน หนึ่งพัน Subscribe แล้ว สำหรับช่องที่เกิน หนึ่งพัน Subscribe แล้วเนี่ยจะต้องอัดคลิป สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือลิงก์ดิสของกลุ่ม เอ้ย ของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องอัดคลิป สิบ นาทีขึ้นไป แล้วก็จะต้องให้ ไอ พี เซิร์ฟใต้คลิปก็คล้ายๆกันกับไอช่องที่ไม่ถึง หนึ่งพัน sub นะครับ แล้วก็แชร์คลิปลงกลุ่ม Face Minecraft นั่นเอง ห้า กลุ่มนะครับผม เราเนี่ยจะได้ยศยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ความสามารถความสามารถเนี่ยเท่ายศกับเอ่อ Elite เลย Elite Plus เลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า Elite Plus เนี่ยมันสุดยอดแค่ไหนนะครับ ส่วนเงินในเกมก็จะเป็น หมื่น บาทนะครับ หมื่น บาทในเกมนะครับผม แล้วก็กุญแจสุ่มกาชา สิบ อัน แล้วก็เซตอุปกรณ์ยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งเซตอุปกรณ์ยูทูบเบอร์เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมันเป็นเซตอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปแจ้งแอดมินนะครับผม ส่วนไอ้ตรง Nether Star หรือว่า main menu เนี่ยกดเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราว่าเลือดเรามีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น skill ของคุณนะครับ ดูความสำเร็จและรางวัลของคุณได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็น warp ตรงนี้เป็น Battle Pass นะครับ จะเป็นภารกิจเนี่ย Battle Pass เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี trade แล้วก็จะมี warp อันนี้เป็นคำสั่งพื้นฐาน Market แล้วก็ Player ติดต่อแอดมินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน donate นั่นเองสำหรับใครที่อยาก donate ให้เซิร์ฟเวอร์นี้สามารถกดเข้าไปเพื่อ donate ได้เลยครับผม แล้วก็โปรโมชั่นประจำเดือนคลิกได้เลย อันนี้เป็นโห อันนี้คืออะไรอะ่ะ ดูดูแลมากเลยนะ โปรโมชั่นเติมครบ หนึ่งพัน บาท อ๋อ เติมครบ หนึ่งพัน บาทในเซิร์ฟนี้ครับ เราจะได้ไอ้นี่เลย นี่พลังโจมตีบวกยี่สิบสอง ความเร็วบวกหก แล้วก็โหแรงมากครับสำหรับใครที่อยากเติมเซิร์ฟนี้คุณจะได้ดาบนี้ไปใช้เลยครับผม ใช่ไหมอ่า คือของดีครับ จะเป็นโซน donate และล่าค่าหัวนะครับ โซน donate และล่าค่าหัวเนี่ยจะเป็นโซนแบบว่าจ้างฆ่าผู้เล่นนั่นเอง หรือว่า hitman นั่นเองครับ ประมาณ hitman อะนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจ้างฆ่าผู้เล่นล่าค่าหัวหรือว่า hitman นั่นเอง ตรงนี้เราสามารถที่จะจ้างเพื่อล่าใครก็ได้ในเซิร์ฟนี้นะครับ สมมุติเนี่ย <laughs> คนนี้เหมือนจะเป็นเอ่อยังไงนะ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทอมแซงล่าค่าหัวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น marry โอ้โหแต่งงานสำหรับใครที่อยากแต่งงานในเกมเซิร์ฟนี้มีให้คุณนะครับ Marry Gift นะครับก็จะเป็นการให้ของขวัญนะครับ แล้วก็ Marry Gender นะครับจะเป็นเลือกเพศของคุณที่จะแต่งงาน Marry Player ก็จะเป็นเลือกคู่ของคุณอะไรประมาณนี้นะครับ คุณเนี่ยสามารถเข้ามาอ่านได้เลยครับ โอ้โหเซิร์ฟนี้ทำมาดีมากเลยครับ ผมยังไม่เคยแบบว่าเห็นเซิร์ฟไหนที่แบบระบบทำมาดีขนาดนี้มาก่อนไอเทม donate ไอเทมเติม donate นะครับอันนี้ก็จะเป็น donate นะครับ เป็นของ donate นั่นเองนะครับ อ่า นี่เป็นของ donate นั่นเอง โซนตรงนี้ก็คือโซน parkour นะครับ โอเค กลับมาโซน parkour เล่นได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้น นี่คือโซน parkour โอ้โห นี่คือโซน parkour งั้นเหรอ ไปยังไงอะ ไปยังไงฮะ อ๋อ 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 โอเค โอเค ค่อนข้างเจ๋งครับเอ้ยเอ้ยผมชอบนะ เจ๋งมากเลย นี่คือโซน parkour นะครับ ฮึบ อ่า เราสามารถมา parkour เล่นได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเล่นได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับ เป็นสำหรับการฝึกฝีมือชั้นเยี่ยมนะครับผม ฮึบ ฮึบ อ่า ฮึบ แล้วก็ฮึบ ไปตรงไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ อ่า ตรงนี้แน่เลย ใช่ไหมวะ เอ้า ตรงไหนอะอ๋อ นี่ไง ฮึบ แล้วก็ ฮึบ แล้วก็ อ่ะ เอา no เอ้ยผมติดอ่ะไม่เป็นไร เออเออผมติดครับก็ก็สนุกใช้ได้ครับผมแต่ว่าผมติดชิ้นส่วนปลากลัวอ๋อมันเหมือนให้เราสะสมได้ครับผมทุกคนและในโซนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโซนนี้เลยคำสั่งพื้นฐานเมนูต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อคำสั่งพื้นฐาน set spawn ชื่อบ้านนะครับแล้วก็เอ่อทุกคนสามารถมาอ่านได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งพื้นฐานนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคำสั่งปาร์ตี้ต่างๆนะครับเป็นคำสั่งปาร์ตี้แบบว่าชื่อเป็นแบบว่าเป็นดูสมาชิกอะไรของแบบว่าในเซิร์ฟนี้นะครับผมช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็จะเป็น Facebook อะไรแบบนี้นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี Phone Number TikTok YouTube อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคหันมาด้านขวาตรงนี้จะเป็นโซน quest ต่างๆหรือว่าการแลกของนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอ่านี่เป็นการแลกของนะครับนี่ต้องการไม้หกสิบสี่และเหล็กสามสิบสองเพื่อเอาอันไอชิ้นส่วนด้านจับชิ้นส่วนด้านจับขวานอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกทุกคนสามารถมาดูเพื่อแลกของได้เลยนะครับเพื่อแบบแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับตรงนี้เป็นอะไรทางลงลิฟต์อ๋อ ไปชั้นข้างบนนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อปฏิบัติภายในเซิร์ฟนะครับก็อ่านจาก Discord แล้วเราสามารถมาอ่านตรงนี้อีกทีหนึ่งได้นะครับตรงนี้เป็นโทนซอฟเซิร์ฟโทนเอ้ยโซน top เซิร์ฟเวอร์นะครับเป็น top ของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านี่นี่ก็เป็น top money ใครมีเงินเยอะที่สุดนี่ตรงนี้เป็น top online นะครับใครออนไลน์นานที่สุดนะครับใครประกวดได้คะแนนเยอะที่สุดแล้วตรงนี้ก็เป็นอันนี้ job point นะครับก็จะเป็นคะแนนของการทำงานนั่นเองนะครับเอ้ยเหยียบพรมแดงเพื่อ warp หรือเหยียบพรมแดงเพื่อวิ่งโอเคนะครับอ่านี่เป็น home zone นะครับ home zone หนึ่ง home zone สองแล้วก็ตรงนี้จะเป็น The End นะครับตรงนี้จะเป็นโซนฟาร์มนั่นเองนะครับและตรงนี้ก็เป็นโซน พี วี พี นั่นเองนะครับสำหรับการ พี วี พี กับคนอื่นตรงนี้จะเป็นซอมบี้นะครับเป็นการฟาร์มเลเวลหรือว่าฟาร์มซอมบี้นั่นเองตรงนี้จะเป็น kill mob นะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนพลอตนะครับโซนพลอตนี่คืออะไรผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นโซนอะไรอ่ะโซน Nether อ๋อตรงนี้เป็นโซนนรกครับผมโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเราไปโซน home กันดีกว่านะครับทุกคน นี่โซน home ปุ๊บ ไป warp teleport to เอ่อนี่เขาก็จะบอกพิกัดของเรานะครับเป็นเอ่อ <coughs> นี่ ลบหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าหกสิบเจ็ดเฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อผมมีอาวุธนี่มา เฮ้ยแล้วผมเกิดมาโซนทะเลทรายเลย no แล้วผมจะสร้างบ้านไงครับทีนี้ผมจะสร้างบ้านไงครับทีนี้มาเกิดกลางทะเลทรายเลยเดี๋ยวผมขอไปลองกลับจุดเกิดแล้วก็ไปเดินดูสักครู่นะครับทุกคนโอเคครับแล้วเราก็จะไปจุด home สองนั่นเองปึ๊บ home สองผมเกิดไปที่ทะเลทรายไหม ไม่ใช่ทะเลทรายโอ้ ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ยโอ้นี่มันลาวา โอเค เอ่อ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ เอ้ย taiga ครับ biome taiga ใช่ไหม ใช่ biome taiga ป่าวะ เดี๋ยวผมขอดู biome แป๊บนึงนะ biome mountain แล้วตรงนี้อ่ะ biome taiga ใช่ไหม Wooden mountain เอาไม่ใช่ taiga เออ โอเคครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเราขุดถ่านกันก่อนเลยครับ โอเค ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเวลาเราขุดครับ มันจะมีเวลาให้เราเนี่ยเก็บของภายใน หกสิบ วินาทีก่อนที่เราจะตาย ไม่ใช่ก่อนที่เราจะตาย ก่อนที่ของจะหายนั่นเองนะครับ ถ้าของถ้าแบบว่าครบหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ของจะหายนะครับผมเป็นการเคลียร์เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์จะได้ไม่ lag นั่นเองนะครับ โอเค นี่ขุดไปเลยครับ ขุดยาวๆนะฮะ อ่า ข้างๆเรามีลาวาด้วยครับ เราห้ามโง่ตกลาวาตายเป็นอันขาดเลยนะ โอเคครับ อ่า แถวนี้มี <laughs> ไม่มีที่สร้างบ้านให้ผมเลยเออ โอ้โห ผมไม่อยากสร้างบ้านแถวๆนี้ด้วยสิ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย ทำไมผมเห็นท็อตวะ มีคนลงมาแล้วเหรอ มีคนมาแล้วเหรอ หรือยังไง เหมือนจะมีคนมาแล้วแฮะ เหมือนจะมีคนมาแล้วแฮะ ใช่ไหม เอ่อ เหมือนมีคน <laughs> โอเค มีคนมาแล้วครับ แถมปักท็อตไว้ซะด้วย แถมทางตันอีกต่างหาก เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำใช่ไหม อุ้ยถ้ำใหญ่ครับ ถ้ำใหญ่ มีคนลงมาแล้วยังวะ เห็นแสงอย่างนี้มีคนปักท็อตแล้วแน่ๆ นี่ไง อ่ะ ใช่ มีคนปักท็อตครับ แต่ก็เป็นทางตันเหมือนเดิมครับ ซึ่งคนปักท็อตคนนี้จะต้องโมโหแน่ๆเลยแบบว่า เฮ้ย มาทางไหนก็มีแต่ทางตันในบ้าเอ้ย กิจกรรมใกล้เริ่มแล้วเหรอ แอดมิน วู้ แล้ว แล้ว แล้วกิจกรรมอ่ะ ผมจะไปดูกิจกรรมตรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูกิจกรรมก่อนนะทุกคน กิจกรรมตรงไหนอ่ะ ไปกิจกรรมตรงไหนอ่ะ กิจกรรมจัดตรงไหน ใช่ กิจกรรมจัดตรงไหนครับ ผม ผมไม่รู้ว่ามันจัดตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวผมจะพลาดกิจกรรมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ ทับ อี วัน ใช่ไหม ทับ อี วัน แล้วก็กดเข้าเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม โอ้ เฮ้ย กิจกรรมอะไรวะ กิจกรรมอะไรวะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย กิจกรรมอะไรนี่ กิจกรรมอะไรนี่ <laughs> แบน แบนแอดข้อหาสแปมแชท <laughs> โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมรอมาตั้งนานตอนนี้ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ ใกล้จะเริ่มกิจกรรมแล้วนั่นเองนะฮะผม เอ่อ ใกล้เริ่มกิจกรรมแล้ว ซึ่งตอนนี้คนโคตรเยอะฮะ <laughs> ดูดิ เมื่อกี้คนยังไม่เยอะขนาดนี้ ตอนนี้คนเยอะมาก อัดกันแทบจะเป็นปลากระป๋องเลยฮะ ปลากระป๋องโรซ่าเลยฮะ โอเค ใช้ขวานวิ่งได้ไหมฮะ กิจกรรมอะไรวะ กิจกรรมวิ่งเหรอ หรือยังไง วิ่งแบบพี่ตูนเลยนะ <coughs> เอาเป็นว่าเรารอดูกันแล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมเนี่ยคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือกิจกรรมอะไรนะฮะ มารอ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 ครับ รออีกหนึ่งนาทีครับ โอเค หนึ่งทุ่มแล้ว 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 มา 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 หนึ่งทุ่มแล้วทุกคน เก้า แปด เจ็ด เอา เอาทำไมครั้งนี้ อ๋อ เจ็ด โอเค มาแล้ว หก ห้า สี่ ไหนสี่ เอาสี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง จะ let's go Let's go ไปยังไงวะ อ๋อ นี่ไง Let's go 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 ใช่ทางนี้ไหมวะ ใช่ทางนี้ไหมวะ ใช่แหละ ใช่แหละ ใช่แหละฮะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย ตก ไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่ใช่ทางนี้แน่นอนนะ ผมไปผิดเมื่อกี้ ขึ้นขึ้นไปดี ไปเร็วเพื่อน ไปเร็ว ฮึบ นี่เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย อันนี้ขึ้นไงวะ อ่า ต้องไปทางนี้แน่ๆฮะทุกคน นี่ parkour ฮะ parkour let's go อ่า แล้วก็ เอ้า ไหนวะแหวอ๋ออ๋อกระโดดผิดนี่หว่า เดี๋ยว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 กระโดดผิดฮะทุกคน กระโดดผิด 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 อ่า ขึ้นไปทางนี้ ไปตรงนี้ แล้วไปทางไหนวะ ไปทางนี้ อ่า ใช่แน่ๆ โอเค พอไปทางนี้เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ อ่า เฮ้ย ตก โอ้แย่แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า อ่าไปไปไปอ่า ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็กระโดดมาทางนี้ พอกระโดดมาทางนี้เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ พอกระโดดขึ้นไปตรงนี้ โอ๊ยมันพอกระโดดขึ้นไปตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ พอขึ้นไปตรงนี้ก็กระโดดไปตรงนี้ อ่า สุดยอด ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย ไปเลยเร็ว ไปเลย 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 คืออะไรนี่ คืออะไรอะต้องไปทางไหนวะ โอเค โอเค นี่ทางนี้ต่างหากเรา นี่ฮะ ไป ไปแล้วครับ let's go แล้วก็เข้ามาทางนี้ครับ พอเข้ามาทางนี้เสร็จแล้วก็ อ๋อ กระโดดไปตรงนี้อะจื๊บปึ๊บปั๊บ นี่เด้ง เด้งดึงครับ เด้งดึง พอมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ อ๋ออ๋อตรงนี้ครับ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า ฮึบ โอเค ไปครับทุกคน let's go let's go อ๋อ นี่ไง ฮึบอะจึง อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็อะฟืบ โอเคอะฟืบเสร็จแล้วอะฟืบเสร็จแล้วก็อะฟืบมาตรงนี้ แล้วก็จึ๊บ จึ๊บอ่านะ แบบกระโดดนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างใช้ได้ ค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมฮึบอะจึง แปะเรียบร้อย แล้วขึ้นมาตรงนี้ฮะเฮ้ย map มืดมากเลย ไม่ใช่ map มืด shader เนี่ยมืดมากเลยฮะ แล้วก็ อะจึงอะจึง ฮึบ อ่า ฮึบ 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 skill นี่ skill โอเค แล้วก็กระโดดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปที่ทอง ทั้งสนุกทั้ง easy ฮะ ยิ่ง easy แบบนี้แหละผมยิ่งชอบสนุกมาก โอเค แล้วก็อะจึงจึง แล้วก็อะจึงไปตรงนั้นใช่ไหมอะจึง โอเค มาฮะ ปึ๊บ อะจึ๊บ แล้วก็อะจึงมาตรงนี้แน่ๆอะจึง โอเค อะจึงแล้วก็ลงไปข้างล่าง พอจึงลงมาข้างล่างเสร็จแล้วก็ ก็อ๋ออ๋อต้องเดินไปทางนี้ โอเค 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 เดินแบบนี้ easy easy ครับ เดินแบบนี้ easy easy ครับ เราอยากกระโดดจะดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นไป อุ้ย แสง แสงแห่งสวรรค์ ตอนนี้เราต้องใช้ความชงหมิงทั้งหมดของเรานะฮะ ไม่ทางนี้ไปไม่ได้ต้องไปทางนี้ แล้วก็อึ๊บ set spawn point พอเรา set spawn point ตรงนี้กระโดดข้ามไป ฮึบ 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 เอ่อ ตรงไหนวะ ตรงนี้แน่ๆ แล้วก็ โอ้ no แย่แล้ว เฮ้ย ต้องตายแน่ๆ อ่ะ ขอตายแล้วกัน เอ้า อันนี้คืออะไรฮะ อี วัน เอาตายแล้วคือตายเลยเหรอ หรือยังไงฮะ เอา เฮ้ย ไอ้ยา no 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 เล่นใหม่หมดเลย <laughs> เล่นใหม่หมดเลย no โอ้โอ้ no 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 ผมจะตายอีกรอบไม่ได้ ผมจะตายอีกรอบไม่ได้ no no อ่า โอเคครับ ผมตายอีกแล้ว โอเคครับ เอาเป็นว่าการมาเล่นในเซิร์ฟ tz-network ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคนได้เห็นกิจกรรมกันไปแล้วใช่ไหมครับ คือมันสนุกครับ แต่ผมกลับ parkour ได้กระจอกมาก เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ผมขอมาจบคลิปดีกว่านะครับทุกคน เพราะตอนนี้เนี่ยมันก็หลายนาทีแล้วเนาะ ก็สมควรที่จะปิดคลิปนี้ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยก็ ไอ พี อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ก่อนเข้าเซิร์ฟเนี่ยเข้า Discord กันด้วยนะครับ โอเคทุกครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับผม อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Deltarket ไปให้ถึง หนึ่งแสน Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนวู้ฮู้